สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูเราตัดกิ่งไม้นะฮะต้นไม้ต้นนี้ใหญ่นะคุณผู้ชม ใหญ่คนแล้วครับ เราจะสำเร็จนะครับคุณผู้ชมมาดูเลยครับ เอาเลยโซ่ จุนเจาะด้านหน้า
ปิดใส่แล้วก็ปิดใส่เอาอีกแล้ว ปิด ครับ
เอายศ ดูบทล่าดูบทล่า
เอาอันบ่ลง บ่ลงแต่ พอได้ก็ ผ้า ผ้ากัน ผ้าเดี๋ยว ได้อยู่ผ้าเทวดา มันหนาได้อยู่
หมุยหมุย
เดี๋ยว
ขับเครื่องทั้งห้อง
ปลาฮะ
ฟันฟันที่
เดี๋ยวเอาละเอาละ
อยู่หลังรถ ออกมา
ปลาข้าวมัน
บืนฟันออก แต่น้อยๆ
จะได้ไหมนะ ได้แบบ
ได้อะเนาะเหมือนมันเจาะ เลยฝ่าเจาะ
เดี๋ยว
เลยฝ่าเจาะ
ฝาจีนะ
ต้องบุกออกมันฟันอันนั้น บุกลุดเลย มันมีเลยมันจะพูดกันนี่นะ
เออ
ถ้ามันตัดมันก็นี่
เออ
พูดแบบนี้นะครับ เจอพอแล้วพอแล้ว มาต่อคลิปกับคุณผู้ชมนี่เราทำงานสำเร็จแล้วครับ ใช้ทั้งเลื่อยโซ่ยนต์แล้วก็เลื่อย โซ่ไฟฟ้านะคุณผู้ชม ต้นใหญ่มากครับ ตอนนี้เราทำสำเร็จครับ อันนี้เรานี่ปั้มมา3 วันแล้วคุณผู้ชม ยากมากครับที่แคบๆแบบนี้นะคุณผู้ชม บ้านท่านผู้ชมครับปลูกต้นไม้ไว้อย่าให้มันโตนะครับถ้ามันโตลำบากมากครับ ปราบยากนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ลำลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจ มาต่อคลิปกับคุณผู้ชมนี่เราทำงานสำเร็จแล้วครับ ใช้ทั้งเลื่อยโซ่ยนต์แล้วก็เลื่อย โซ่ไฟฟ้านะคุณผู้ชม ต้นใหญ่มากครับ ตอนนี้เราทำสำเร็จครับ อันนี้เรานี่ปั้มมา3 วันแล้วคุณผู้ชม ยากมากครับที่แคบๆแบบนี้นะคุณผู้ชม บ้านท่านผู้ชมครับปลูกต้นไม้ไว้อย่าให้มันโตนะครับถ้ามันโตลำบากมากครับ ปราบยากนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ลำลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจ นี่ครับคุณผู้ชม สภาพที่เราตัดตั้งแต่เช้านะครับคุณผู้ชมทั้งวันแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้นะ ต่อไม้นะครับ ดูบรรยากาศเหลือแค่นี้ครับ มันยังยกไปไม่ได้นะคุณผู้ชม เราก็ต้องมาผ่าแบบนี้นะ ผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะสามารถยกตรงนี้ไปทิ้งนะครับคุณผู้ชม ก็ ลำบากหน่อยครับคุณผู้ชมมันแข็งน่าดูนะครับ เลื่อยโซ่ยนต์ก็ใช้ไม่ได้นะไม่คมนะ แล้วก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยนะครับช่วยทุ่นแรงไปหน่อย เพราะเสียงมันดังครับใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงแบบนี้นะคุณผู้ชม เสียงเลื่อยยนต์ใช้งานก็ไม่ไหวนะเนี่ยดูบ้านข้างเรือนเคียง <laughs> ต้องใช้เลื่อย ไฟฟ้านะเสียงมันเงียบดีครับ